ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมตีเคารพรักทุกท่าน สำหรับตัวนี้กับผมประเทืองวีดีโอบ้านม่วงคำขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บ้านใหม่หาดแฝนนะครับของตำบลห้วยแก้วกิ่งอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับซึ่งตรงกับเดือนยี่เป็งพอดีนะครับผมกำลังนำท่านผู้ชมนะครับเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านโดยถนนสายพะเยาประแดดนะครับซึ่งเป็นบ้านหมู่ที่สิบนะครับหมู่ที่สิบปกครองโดยปหลวงพลวงภูนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านปัจจุบันนี้นะครับผมจะนำท่านผู้ชมไปชมงานที่เจ้าภาพเปิ้นบ่ได้ตั้งใจจัดขึ้นนะครับ
ไอ้ดอกยาบ่มีไผแล แอวสาวแม่
ครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาบ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่สิบนะครับเพื่อจะมาชมงานฌาปนกิจศพนะครับของ ปอุ้ยหนานแก้ว สายอินตะอายุของเปิ้นได้เก้าสิบเก้าปีนะครับ ตั้งลูกเต้าเหล่าหลานได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่คืนวันที่สองถึงคืนวันที่สี่นะครับ สำหรับคืนวันที่ห้านะเป็นวันเดือนเพ็งนะครับเป็นหยุดหนึ่งคืนนะครับครับสำหรับชีวประวัตินะครับของปออุ้ยหนานแก้วสายอินตะนะครับปออุ้ยหนานแก้วเกิดปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับที่บ้านดอกสะบันงา ตำบลป่าตันอำเภอเมทะจังหวัดลำปาง เป็นบุตรของปออุ้ยอ้ายแม่อุ้ยปอนะครับสายอินตะปออุ้ยหนานแก้วใจชีวิตในวัยเยาว์ปกติเหมือนคนทั่วไปจนถึงวัยหนุ่มได้บรรพชาหรือบวชนะครับบวชสามเณรนะครับจนถึงอายุสาวปีนะครับได้อุปสมบทหรือเป็กเป็นตุนะครับที่วัดนากดหลวงใจชีวิตเป็นพระก็ได้ศึกษาธรรมะอักษรปื้นเมืองล้านนานะครับของบ้านเฮา สามารถอ่านได้เป็นอย่างดีนะครับจนเก่งกล้าใจชีวิตใน เพศบรรพชิตได้ห้าพรรษาท่านก็จึงลาสิกขาบทออกมาใจชีวิตฆราวาสจนได้แต่งงานกับแม่อุ้ยกองวงอ้ายและมีบุตรธิดา รวมกันแปดคนนะครับเสียชีวิตไปแล้วสี่นะครับ พ้นที่เหลือนะครับหนึ่งแม่ศรีรัตน์ก้อนคำนะครับอันนี้เปิดอยู่บ้านห้วยแก้วหลวงนะครับสองนางแก้วสิงแก้วนะครับ สามนายศรีทน สายอินตะนะครับ สี่ นางสมพรสายอินตะนะครับ เมียอดีตนะครับจนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกท่านก็ได้ป๋าครอบครัว ย้ายมาอยู่ที่บ้านหาดแฝนและได้ก่อตั้งหมู่บ้านขึ้น มานะครับชื่อว่าบ้านใหม่ ของตำบลดงเจนอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดเชียงรายสมัยนั้นนะครับ พ่ออุ้ยหนานแก้วใช้ชีวิตเลี้ยงดูลูกพร้อมภรรยาจนถึงปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบเก้าแม่อุ้ยกองภรรยาก็ได้เสียชีวิตลงนะครับท่านก็ได้เลี้ยง ลูกชายหญิงตามลำพังจนกระทั่งลูกชายหญิงได้แยกย้ายออกไปมีครอบครัว ท่านก็ได้อาศัยอยู่กับนางสมพรซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง ที่บ้านเลขที่เก้าสิบสามหมู่ที่สิบบ้านใหม่ตำบลห้วยแก้วกิ่งอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยานะครับพ่ออุ้ยหนานแก้วท่านเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปนะครับและท่านยังมีคาถาอาคมเป่าฮือกับเด็กละอ่อนนะครับและเด็กละอ่อนที่เกิดใหม่ที่ร้องไห้งอแงจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับพ่ออุ้ยหนานแก้วท่านมีร่างกายที่แข็งแรงบ่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยบ่เคยเข้าโรงหมอโรงพยาบาลนะครับจนถึงตอนเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับท่านก็มีรางบอกเหตุคือท่านได้เก็บเสื้อผ้าใส่ถุงบอกกับลูกลูกว่าท่านจะไปลำปางจนถึงตีสี่ของเจ้าวันที่หนึ่งท่านตื่นนอนเดินเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัวเสร็จท่านก็กลับเข้ามานอนต่อจนถึงเจ็ดโมงครึ่งลูกหลานเข้าไปปลุกฮือท่านมากินข้าวตอนเจ้าปลุกจะได้ก็ท่านก็บ่ตื่นบ่ยอมตื่นนะครับอนิจจาวัฏสังขารานะครับท่านก็ได้ละสังขาร จากพวกลูกเต้าเหล่าหลานไปโดยอาการสงบนะครับสิริรวมอายุได้เก้าสิบเก้าปีหรือ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเก้า วันนะครับนี่แหละครับสังขารธรรมเหมือนลักกระตู้บะนิมเตียงมั่นคงดีวันเกิดหากหู้แน่แจ้งดีหลีวันตายบ่มีไผจักหู้ได้นะครับ ย่อมไปเป็นไปตามวัฏจักรของชีวิตนะครับหนีพ้นกันสักคนนะครับไปบ่กลับรับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้นนะครับทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันคู่คนนะครับก็นี่คือชีวิตนะครับประวัติชีวิตย่อๆของพ่ออุ้ยหนานแก้วนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เรามาดูทางด้าน พวงหรีดนะครับที่เป็นกระติกนะครับพวงหรีดแต่แต่ก็คงถ่ายไว้แล้วก็โดนลบไปเหียนะครับ ครับก็มีของไผ่บ่ลำบ่เหลียพอลูกจากลูกเต้าเราหลานนะครับญาติพี่น้อง กลุ่มต่างๆนะครับก็มาวางไว้อะไรแด่ดวงวิญญาณของพ่ออุ้ยนะครับที่จากไปโดยไม่มีวันกลับกับผม ทีมงานประเทืองวิดีโอนะครับก็ขอแสดงความเสียใจ นะครับมายังลูกเต้าเหล่าหลานทุกท่านที่ได้สูญเสียพ่ออุ้ยหนานแก้วไปครั้งนี้นะครับ ครับแหมสักกรรมก็คงจะมีการทำพิธีนะครับก็เสียใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็ ภาพที่ ถ่ายบนบ้านก็โดนลบนะครับผิดพลาด ทางเทคนิคนะครับตอนนี้เรามาดูของกินครัวตานกัน ก็เตาที่หันก็มีตู้เย็นทีวีนะครับ มีแผงรถเครื่องนะครับปออุ้ยก็คงจะขี่ได้อยู่นะครับมีเก้าอี้ บ้านหนึ่งหลังนะครับ ต่อไปเรามาดูตั้งรายนามรายชื่อเจ้าภาพนะครับก็มีป่อหนานล่วงแม่ศรีรัตน์นะครับเป็นเก้านะเป็นลูกเต้า ติดตามโดยลูกเต้าเหล่าหลานนะครับญาติพี่น้องทุกคน รวมถึง พี่น้องตั้งลำปางพ่อง ตั้งปวงพยอมพ่องนะครับที่มาไกลๆกันนะครับก็มีหลานเหลน นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านบ้านใหม่ทุกท่านกับผม ประเทืองวงชัยถ่ายภาพตัดต่อและฮือเสียงบรรยายนะครับแล้วก็วันนี้โชคดีได้ตากล้องมาช่วยนะครับคือหนุ่มคมกฤษวงชัยนะครับช่วยถ่ายภาพนะครับตอนนี้เปิ่นทำพิธีบนบ้านนะครับก็คงจะเสร็จกันแล้วนะครับพอดีจะได้นำเอาร่างไร้วิญญาณของ พ่ออุ้ยหนานแก้วลงจากบ้านแล้วขึ้นสู่ ตีบรรจุร่างนะครับคือเต็นท์นะครับ เต็นท์หนึ่งหลังนะครับที่ มีประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับสำหรับบ้านเฮาจำเป็นต้องใจต้องมีการมีงานต้องใจเต้นนะครับ ครับตอนนี้ลูกเต้าลาลาหลานเหลนนะครับ ก็ได้ขนเอาพวงหรีดเอาดอกไม้ประดิษฐ์นะครับลงจากบ้าน มาเตรียมไว้แหมสักกำนะครับก่อนที่จะเอาลงครับเปิ่นก็มีการขอขมาศพก่อนนะครับก่อนที่จะ โยกย้ายค่ายเคลื่อนนะครับของผู้วินานแก้วลงมานะครับ
อ่าดึกถึงได้เลย นะครับเนาะ หากโมปัจจัย
ครับต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับภาพที่ถ่ายบนบ้านนะครับโดนลบ
เตรียมไปเลย
โอ้โหเนี่ยจะได้นะครับโจรพญา
เตรียมเลยเตรียมเลย
ผิดพลาดนะครับผิดพลาดอย่างอย่างหนักเลยนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันเดือนเพ็งด้วยนะครับเป็นวันลอยกระทงหรือวันเดือนยี่เพ็งนะครับ
สามคนฟังในสามคนนะครับอ่าเมื่อแล้ว อ่านั่งลง อ่าเมื่อแล้วนั่งลง อ่าอ่านั่ง
ตอนนี้ก็ตั้ง พออาจารย์กล่าวนำขอขมาศพ ขอขมาที่จะได้ โยกย้ายค่ายเขื่อนเอาร่างไร้วิญญาณของพระวิหารนะครับลงจากบ้านนะครับ
ได้สืบแทนต่อไป บัดนี้ ก็ได้เวลาอันดีแล้ว ขออัญเชิ
ครับแหมเมื่อกี้นาทีข้างหน้านะครับร่างไร้วิญญาณของพ่ออุ้ยหนานแก้วนะครับก็คงจะได้
ญ สารีระพระ เพื่อทำการ
โยกย้ายค่ายเขื่อนออกจากชายคาบ้านไปนะครับ
ทำบุญ และเผาจิตต่อไป
ลงไปแล้วบ่มีโอกาสและบ่มี
โจติจุตัง
บ่มีวันนะครับที่จะกลับมาแหม
มรณังโจต
นะครับไปเลยไปรับิไปจากลูกเต้า ไปจากลูกจากเต้าหลานเหลน
โจติจุตัง
ญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนิ
มรณังโจต
ไปแบบชั่วนิรันดร์นะครับคงบ่มีโอกาสได้กลับ
โจติจุตัง มรณังโจต
คืนมาแหม นะครับก็คงจะอยู่เป็นครั้งสุดท้ายแหมบ่กี่นาทีนะครับ
ิ เอามาทกทำ ครับวันนี้เนาะ ต่างนะครับที่ฮับจากตาขอเรียนเชิญเลยครับ ผมในนามของลูกหลานพ่อหลานแก้วขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องของท่านนะครับเนาะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับการว่าเดินทางก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพอย่าได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้นะครับเนาะ ขอไปอยู่บ้านอยู่เย็นมีสุขนะครับเนาะอยู่ก็ขอให้มีใจ คนอยู่ก็ขอให้มีใจคนไปก็ขอให้มีโชคมีเงินมีทองนะครับเนาะแต่จะไปลืมเก่าๆกันแล้วนะ เพราะว่าหลวงปู่ปองอาจจะมาโบยแต่จะไปโบยทางนี้ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าท่านจะเอา อ่า สามหมื่น หกสามหมื่นหกร้อย สองหมื่นหกพัน อาโมคนเต้นเนี่ย บางทีท่านอาจจะโอนมูลูกมูหลานทางนี้ก็ได้นะครับเนาะ สำหรับ หมู่พี่น้องแขกผู้เกียรตินะครับเนาะที่ว่าขอขอเชิญเข้าไปบ้านงานนำตั้งหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่า ไปตักไปตายหมู่ลูกหมู่หลานนะครับเนาะบางทีแต่เจ้าอาจจะยุ่งมาได้หันหน้าหันตาท่านนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้กับการประชุมเพลิงเอากันแล้วไปแล้วเอาก็จะ ลูกหลานจะได้ปะพบปะในตัวเอาไปไว้ที่ กุฏิคือมาที่กุฏิเนี่ยเนาะศาลาอเนกประสงค์ในศาลาหลังเก่าเนี่ยศาลาประกาศเรียน แต่ว่าหมู่เก่าๆ แต่ว่าหมู่เก่าๆนั้นเอาไปไว้ที่ศาลาหอสมุดนะครับ อันนี้ก็ขอบอกเลยเนอะ เพราะว่าต่อไปนี่เวลาต่างบ้านมาเขาบังออกไปเตี้ยนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะ ถ้าเปิดมายืมอย่างเขาจะเอาต่อเก่าเปิดไปก่อนนะครับตอนนี้มันเป็นเส้นใหม่เขานะครับ เออมาดูแลน้อยหนึ่งนะครับเนาะ